เข้าไปซะ
หมาตัวหนึ่ง งั้นเหรอ
หนีไปหนีไปลูกรักอย่าหันกลับมาเด็ดขาดนะ
นั่นมันอยู่ทางนั้น เดาออกง่ายๆจริงเลยนะยายหนู
ทำไมต้องขังข้าไว้ในนี้
<laughs>
ตายซะ
คุณคะได้โปรดเถอะนะคะ
หุบปาก ไม่ว่ายังไงมันก็ต้องแต่งงาน ไปจับมันกลับมา
หนีไม่รอดหรอกนะ <laughs>
ใครมันจะไปยอมกลับไป
ให้มันตายไปน่ะดีแล้ว
โถ่เอ้ยไอ้เด็กนี่ แม่งไม่มีของมีค่าอะไรสักอย่างเลย ปล่อยมันทิ้งไว้นี่แหละ
วาริก เคอร์ซาคอฟ อ่ะ เมื่อกี้ฝันกันเหรอ แต่เราฝันเรื่องอะไรกันนะ